ดูถึงความไม่พร้อมของเรานะคะ และการบันทึกการสอนก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่ของของหงวนนี่คือคือเราทำมานานเนาะเราจะรู้ว่าปัญหามันคือตรงไหน เราจะรู้ว่าผู้ปกครองถามแบบไหน คือก็จะถามมันหนึ่งตอนนี้น้องเรียนไปกี่ครั้งแล้วคะคุณครูหงวนนะคะอ่าตอนนี้น้องเรียนถึงไหนแล้ว น้องจะขึ้นบทอะไรเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามปุ๊บเนี่ยนะคะหงวนแคปหน้าจอส่งให้ผู้ปกครองได้เลยนะคะอ่าแต่กว่าเราจะทำมาแบบนี้มันดูง่ายมากเลยนะคะ มันดูแบบเออมันก็ simple ทั่วไปนะคะ แต่ทุกอันทุกรายละเอียดที่หงวนใส่ไว้นั้นคือจากปัญหาที่เราเจอเนาะ อันนี้คุณครูเปรมมีอะไรจะแชร์ไหมคะ ตรงนี้ผู้ที่มีประสบการณ์ตรงในการสอน <laughs> นะคะอ่า แชร์ได้ค่ะ
อ๋อเรื่องบันทึกการสอนก็คืออย่างที่ครูหงวนบอกเลยค่ะว่า จริงเรื่องที่เราจำไม่ได้ค่ะคือเมื่อก่อนเนี้ยเวลาสอนก็จะบันทึกแต่ว่าไม่ได้บันทึกละเอียดขนาดนี้ทีเนี้ยในบันทึกการสอนของครูเปรมอะค่ะจะมีแบบ เนื้อหาวันที่ครั้งที่ เนื้อหาการสอนแล้วก็จะมีบันทึกแบบรายละเอียดด้วยว่าคือตอนต้นที่ครูหงวนแชร์ว่าคุณครูหงวนน่ะจำชื่อนักเรียนได้จำชื่อสัตว์เลี้ยงได้ครูเปรมอะค่ะจำไม่เก่ง ก็ใน Excel ของน้องที่เรียนอะจะจดทุกอย่างเลยค่ะคนนี้ชอบสีเขียวน้องหมาชื่ออะไรเขาชอบกินอะไรตอนเช้าเขาแล้วเด็กๆค่ะถ้าเราจำได้แล้วทักทายเขาด้วยสิ่งที่เขาชอบหรือว่าเขาทำอ่ะเขาจะแบบประทับใจแล้วเขาก็จะ enjoy กับคลาสในวันนั้นมากๆครูเปรมก็จำไม่ได้ก็จะจดทุกอย่างแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการบันทึกการสอนก็จะจดว่ารายละเอียดว่าคู่พี่น้องวันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเขาเป็นยังไงคือบางที อย่างที่ครูหงวนแชร์เลยค่ะว่าถ้าเราสอนแล้ว ถ้านักเรียนเยอะจริงๆคุณครูจำรายละเอียด นักเรียนอะได้อยู่แล้วแต่พอคุณครูเริ่มสอนอย่างตอนนี้ครูเปรมสอนเด็กๆ start class day one พร้อมกันเนื้อหาหลักสูตรเดียวกันเสร็จปุ๊บ เราอย่ามั่นตอนแรกก็มั่นใจว่าเดี๋ยวค่อยมาบันทึกทีเดียวสรุปแล้ว ยังไงนะมันปนกันไปหมดเลยค่ะเอ๊ะแปดโมงเก้าโมงเก้าโมงสิบมันมันตีกันไปหมดเลยค่ะแล้วมันก็ต้องมานั่งแบบพยายามหาว่าเอ๊ะตกลงยังไงเพราะฉะนั้นการบันทึกการสอนสำคัญมากมันช่วยให้คุณครูช่วยแบบ วิเคราะห์นักเรียนได้วิเคราะห์คลาสได้ด้วยว่าเราควร แบบไหนในครั้งหน้าเคยใช้การเรียนการสอนแบบนี้เคยใช้วิธีนี้ในคลาสมันไม่โอเคกับน้องคนนี้กับกลุ่มนี้แบบนี้ค่ะแล้วก็เห็นด้วยกับครูหวนมากๆเลยว่าคลาสกลุ่ม เราจะต้องพร้อมแล้วก็เตรียมการสอนทุกอย่างแบบเป๊ะมากกระทั่งเวลาที่จะแบบคลิก share screen แบบถ้าเราหนึ่งนาทีช้าไปเด็กๆเขาก็จะเริ่มแบบเขาไม่ได้ว่าเรานะคะแต่คือเขาจะ ขาด เขาจะไปไหนตอนไหนแล้วเราจะพาเขากลับมายากค่ะเพราะฉะนั้นการบันทึกการสอนสำคัญมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะอ่าเพราะฉะนั้น ท่านไหนที่แบบว่าอยากมาลอง สอนกลุ่มนะคะมา observe แล้วก็ฝึกสอน เสร็จจากกลุ่มแล้วนะรับรองคุณครูเก่งแน่ๆนะเจอนักเรียนแบบไหนนะคุณครูจำบ่อย่านเลยนะคะอ่าเนาะอ่ะระหว่างนี้ถ้าท่านไหนมีคำถามถามมาได้เลยนะคะจริงๆก็เอาตามแบบที่คุณครูรู้สึกว่าเออมันมันง่ายในการในการบันทึกหรือบางคุณครูบางท่านก็จะบันทึกในอ่าใน สมุดนะคะอ่านี่ของเหมือนจะจะมีเหมือนจะเหมือนจะเขียนไว้ในในเล่มด้วยนะคะบางทีอ่าระหว่างที่เราสอนสอนเสร็จปุ๊บโน้ตโน้ตไว้นะคะอ่าแล้วก็พอสอนเด็กเสร็จปุ๊บบางทีรีบวิ่งไปฉี่อะไรอะไรก็จะมาลงบันทึกการสอนก่อนเพราะถ้างั้นลืมพอนักเรียนมันเยอะๆอย่างที่คุณครูเปรมว่าแหละบางทีแบบเอ้ยคนไหนวะอันนี้ของพาร่าหรืออันนี้ของเฟย่าอันนี้ของเจสเปอร์มันมันคือเรื่องเล่มเดียวกันด้วยตอนนี้คนนี้ถึงเล่มสีแดงถึงเล่มสีแดงถึงแบบพร้อมๆกันถูกไหมคะอ่าแล้วก็อยู่บทเดียวกันเอาเดี๋ยวตกลงนี้มันสอนเจสสิก้าไปหรือว่าสอนเจสเปอร์ไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาโน้ตเนาะนะคะอ่าโอเค นะคะมีคุณครูเก้เข้ามาเดี๋ยวจะได้ช่วยแชร์ด้วยนะคะสวัสดีนะคะ โอเคเพิ่งสอนเสร็จ ทีนี้เนี่ยนะคะอันนี้คือเรื่องของงานสวยนะคะงานสวยหนึ่งเลยนะคะคุณครูก็ เขาบอกว่าเมื่อก่อนนะคะตอนเป็นครูเนี่ย <laughs> เราเราจะคุยกันเล่นๆในกลุ่มครูนะคะเขาบอกว่า เวลาเราเห็นครูที่แต่งตัวสวยเนี่ยเป็นครูสอนอนุบาล <laughs> เพราะว่าเด็กอนุบาลจะชอบเห็นคุณครูสวยใช่ไหมคุณครูสวยๆแล้วเด็กๆก็จะรักว่านอนสอนง่ายอะไรอย่างนี้นะคะอ่านะคะเราเราเราก็จะคุยกันถ้าคุณครูสอนเลขก็จะมีบุคลิกแบบนี้ใช่ไหมคุณครูสอนสังคมก็จะแบบออกธรรมะธรรมโมเป็นคุณครูมีอายุอะไรนั้นคือที่ผ่านมาจำได้ไหมคะเป็นเป็นวัยอ่ะไม่รู้ไม่รู้คุณครูเป็นหรือเปล่าคือคือคือถ้าแบบไปนั่งอยู่โรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเห็นคุณครูเดินมาเราก็จะคุยกันเลยคุณครูเนี้ยคุณครูคนนี้สอนเลขคุณครูนี้คุณครูอนุบาลคุณครูนี้นะคะอ่าแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่หวนอยากให้คุณครูทุกคนให้ความสำคัญก็คือเสื้อผ้าหน้าผมของเราไม่ได้บอกว่าจะต้องมีเสื้อผ้าใหม่ๆสวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณครูก็จะต้องอ่าดูให้มันเหมาะสมอย่างอย่างที่บอกนะคะอ่าแล้วก็ เวลาสอนเด็กๆนะคะเด็กๆจำกระทั่ง ทำไมครูเหมือนใส่ชุดเดิมคือคือนึกออกไหมคะเราเวลาเราใส่เสื้อผ้าเราก็จะแบบว่าวันพุธเราจะใส่ชุดนี้วันอังคารเราใส่ชุดนี้วันศุกร์เราใส่ชุดนี้แล้วเด็กก็เรียนทุกวันศุกร์นึกออกไหมคะอ่ะชุดนี้ฉันจะใส่ทุกวันอังคารเด็กที่เรียนทุกวันอังคารก็เห็นครูนี่ใส่ชุดเดียว นะเขาเขาก็จะทักนะคุณครูคือคือยิ่งเด็กเขาเราเขาชอบเราหรือเขาเรียนกับเราค่ะเขาจะดูนะรายละเอียดอ่ะวันนี้คุณครูเหมือนทำผมแบบนี้วันนี้ถ้ามีอะไรใหม่ๆนะเพิ่มมานะเด็กจะทักคุณครูก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นนะเขาก็เหมือนเราแหละพวกเรายังชอบมองผู้ชายแบบโอ้ยเนาะมีกล้ามร่างดูบึกนุ่นนะ <laughs> ถูกไหมคะอ่านะคะเราก็จะแบบโอ้ยสามีแห่งชาติเราก็ชอบมองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเด็กก็เหมือนกันนะคะอ่าเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเวลาที่เราไปอย่างเหมือนไป observe คุณครูหรือเวลาตรวจงานคุณครูอย่างเงี้ยค่ะนะคะเราก็จะรู้เลยนะคะคุณครูบางคนก็จะบอกว่าคุณครูค่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่ไปซื้อลิปสติกมาทาเดี๋ยวจะหักค่าสอนแล้วเนี่ย <laughs> นะคะแล้วบางทีทุกวันนี้ในในซูมันก็จะมีเนาะแต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบดูแบบเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อด้วยนะคะคุณครูก็ก็ใช้ได้เนาะอันอันนั้นก็จะมีสอนนะมีมีคุณครูเนยสอนในคลิปมีคุณครูนีน่าสอนแล้วคุณครูดูในดูในคอร์สได้นะคะอันเหมือนไม่ได้สอนเพิ่มเนาะทุกคนก็จะพอรู้แหละอาศัยคิ้วนะคะอ่ามีทาปากนู่นนี่นั่นนะคะอันนั้นคุณครูทุกท่านน่าจะทำเป็นแล้วนะคะแต่นะคะคุณครูจริงๆนะคะก็เอาไปฝึกนะคะแล้วก็ทำแบบให้ ให้เป็นนิสัยอะค่ะนะคะคือคือบางบางบางอย่างเหมือนก็ก็เยอะนะคะเช่น <laughs> คุณครูเชื่อไหมว่าเหมือนนะสอนออนไลน์แต่เหมือนนะฉีดน้ำหอม <laughs> เพราะว่าติด ค่ะติดจนแบบว่าเออแล้วจะฉีดทำไมนะคะแต่ว่ามันมันมันฉีดแล้วมันมันมันรู้สึกว่าโอเคมันมันครบสูตรแล้วมันครบเครื่องแล้วนึกออกไหมคะ <laughs> มันจะต้องมีอ่ะบางทีเราก็งงว่าเออเนี่ยฉันจะซื้อน้ำหอมมาฉีดทำไมวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ฝากคุณครูด้วยนะคะและยิ่งที่หวนใส่ในนี้มาด้วยก็คือเวลาที่คุณครูจะเอาไปทำแอดนะคะ เอาไปทำ แอดโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราทำไว้แล้วมันก็จะมันก็จะสวยทีเดียวนะคะเหมือนเหมือนก็จะเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยนะคะและมันก็จะทำให้เราแน่นอนแหละนะคะเราแต่งตัวดีมีสไตล์มีแบบเป็นของตัวเองนะคะอ่านะคะเราจากไม่สวยนะคะเหมือนเหมือนรู้แหละว่าเราไม่ใช่คนสวยแต่ว่าเราก็จะอยากเราอยากสวยนะเหมือนก็จะเริ่มจากคำพูดเลยนะคะเวลาเจอเด็กๆเจอผู้ปกครองก็ว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครูหงวนคนสวยนะคะ เด็กๆก็ได้ฟังหรือผู้ปกครองได้ฟังที่เราได้ยินเสียงหัวเราะคุณแม่มาจากในครัวเลยนะคะหรือคุณพ่อก็จะหัวเราะแบบเออครูหงวนตลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ฝึกเด็กไว้เด็กๆเขาพูดว่าพ่อแม่หัวเราะพ่อแม่หัวเราะมีความสุขเด็กๆบางทียังไม่รู้ความหมายด้วยนะว่าสวยคืออะไรแต่เห็นทุกคนหัวเราะไง เออมันน่าจะสนุกมันน่าจะมีความสุขนะคะแล้วเปิดใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นหงวนเชื่อนะคะอ่าร้อยทั้งร้อยชอบคนสวยนะคะดูดีเหมือนพวกเรานี่แหละอันนี้เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญนะคะในเรื่องนี้ด้วยนะคะและหงวนก็เห็นคุณครูทุกๆท่านนะคะค่อนข้างจะให้ความสำคัญเรื่องนี้อยู่แล้วแหละนะคะนอกจากเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยนะคะไปเรื่องของสื่อของเราทุกท่านก็จะรู้อยู่แล้วเนาะเราจะออกแบบมาค่อนข้างสวยนะคะแอดต่างๆนะคะที่เราทำอย่างทุกท่านคงเห็นในไทยคลิปหรือเห็นของครูหงวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเน้นนะคะอ่าใครจะบอกว่าโอ๊ยสวยแต่รูปจูบไม่หอมเนี่ยเราก็ไม่เชื่อไงเราว่าของเราสวยด้วยแล้วเราคอนเทนต์ก็ดีนะคะอ่าแล้วก็เนื้อหาก็ดีทุกอย่างคือเราเราว่าเราไม่ใช่แบบสวยไม่มีสมองไง <laughs> เราสวยไม่มีสมองด้วยนะคะใครไม่ชมเราชมตัวเองอะนะคะพอเหมือนชมตัวเองแล้วเหมือนก็เชื่อว่าทุกคนก็จะตามเราไงเหมือนทำอาหารให้ลูกอะนะหลายๆท่านมีลูกใช่ไหมทำอาหารแล้วบอกว่าอร่อยอร่อยมาก อร่อยไม่อร่อยลูกก็อร่อยตาม <laughs> นะคะเอาแบบนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูแบบคนคนไหนที่ชอบนะคะอ่าดูตัวเองดูแลให้ดีอะไรอะไรอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะมันจะทำให้เรามั่นใจอ่ะนะคะเปิดมาแล้วมันก็แบบเออมันโฟล์ไปด้วยดีเด็กๆก็ชอบนะคะอ่าเนาะแต่ถ้าคุณครูแบบเปิดมาผมเผ้าเอาใส่เสื้อตัวเดิมนะคะมืดมืดแสงก็มืดมืดอะไรนี่มันก็แบบเด็กๆก็ไม่ค่อยสีเขียวเท่าไหร่นะคะ <laughs> นะ ยิ่งคุณครูที่ไปสอนที่โรงเรียนคุณครูที่ไปสอนที่บ้านนะคะ จะบอกคุณครูว่า หวนชอบสอนออนไลน์อีกอันหนึ่งคือ หวนนะเคยเจอนักเรียนที่ไปสอนแล้วเขาไม่อยากเรียนกับเรา เขาบอกคุณแม่ว่า ไม่อยากเรียนนะครูหวนน่ะทำไม ปากเหม็น เขาบอกฉันครูหวนปากเหม็น นะ ผู้ปกครองบางบ้านไม่กล้าบอกเรานะคะนะคะแต่นะแม่บ้านนี้ก็มาบอกนะคะเราก็บอกเฮ้ยก็จะใช่นะเพราะเราพูดทั้งวันน่ะคุณครู <laughs> เราจะไปถูกไหมคะแล้วเราก็แบบไปสอนตามบ้านอ่ะไปบ้านนู้นไปบ้านนี้แล้วเราจะเอาแปรงสีฟันไปแปรงฟันตอนไหนอะคะเพราะออกบ้านไปแล้วนึกออกไหมคะเหมือนสอนบ้านนี้ไปต่อบ้านนะแล้วสอนตลอดอะเออก็แบบเฮ้ยจากนั้นมาคุณครูเชื่อไหมเหมือนพกแปรงสีฟันพกยาสีฟันสอนบ้านนี้เสร็จพกขวดน้ำสำหรับที่แปรงฟันแล้วจอดรถปุ๊บแปรงฟันก่อนเลยนะคะเพราะว่าเออมันก็เหม็นจริงๆอ่ะเพราะว่าไหนเราจะคุยทั้งวันนะคะปากเหม็น ตัวเหม็น ถูกไหมคะ บางทีแบบมีออกกำลังกายแล้วรีบไปนะคะโลออนไม่ใช้หรืออะไร คุณครูเจออยู่แล้วนะ พวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะ คุณครูต้องเคยเจอเพื่อนร่วมงานหรือคุณครูบางท่านน่ะตัวเหม็นจริงๆ ถูกไหมคะ เราก็อึดอัดอะบางบางทีผมเคยเจอหุยพี่คนนี้เขาก็ปากเหม็นมากนะแต่ไม่มีใครบอกเขาเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวเหม็นมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สอนออนไลน์นะคุณครูตัดปัญหาไปเลยนะฟันยังไม่ได้แปรงก็ไม่มีใครได้กลิ่นปากเรานะคะแต่เพราะฉะนั้นนะคะเราเอาให้สวยนะคะอ่านะคะอ่าฉากข้างหลังอะไรก็เราก็มีรูปใช่ไหมคะ display อะไรต่างๆ คุณครูก็ปรับได้ แต่ตัวหงวนเองเนี่ยหงวนหงวนจะไม่ค่อยชอบปรับเท่าไหร่เพราะหงวนจะชอบแบบเวลาสอนแล้วให้เขายกอันนี้ให้ดูแล้วภาพมันจะได้ไม่เบลอไม่อะไรอย่างนี้นะคะหงวนไม่ชอบสลับไปสลับมานะคะ แต่ก็จะพยายามพยายามจัดให้มันเป็นอ่า pattern ของเราแล้วก็เราก็จะปรับเปลี่ยนไปเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนละปีนี้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนละอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ามี background อะไรที่เราอยากใส่ให้เป็นตัวเป็นตนของเราอันนี้ก็ได้เนาะอ่านะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย มีความสำคัญมากๆ ดูเป็นเรื่องง่ายๆดูแบบโอ้ยให้ความสำคัญกับแบบนี้ไร้สาระอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะคะคุณครูนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเสื้อผ้าหน้าผมนะคะภาพแสงเสียงนะคะอ่าคุณครูบางบางท่านก็ใช้ใช้อ่า กล้องจากในเครื่องเลยใช่ไหมคะจาก Mac เลยนะคะอ่าได้ไหมได้นะคะแต่ถ้าท่านไหนเริ่มแบบว่าเออมีนักเรียนเยอะใช่ไหมคะมีรายได้อะไรเข้ามาแล้วนะคะเอาไปซื้อเพิ่มมาแล้วให้มันแสงมันสว่างขึ้นนะคะเสียงมันชัดขึ้นนะคะพวกเนี้ยมันก็จะมันก็จะทำให้การสอนของเรามันโฟไปได้ดี และ นะคะทั้งเด็กและผู้ปกครองเนี่ยเขาก็ เหมือนเชื่อนะเขาดูแล้วเขาก็รู้ว่าพวกเราให้ความสำคัญกับงานที่พวกเราทำ พวกเราใส่ใจกับงานที่พวกเราทำ ลงดีเทลในทุกๆเรื่อง นะคะแต่ถ้าท่านไหนที่แบบว่าเป็นไปไม่ได้หรอกแล้วทำไม่ได้จะให้ฉันมาแต่งหน้าทาลิปสติกอะไรไม่ได้เป็นตัวคุณครูนั่นแหละนะคะเป็นตัวคุณครู ที่แบบ สะอาดสะอ้านเรามี pattern เรื่องนี้เราให้ความสำคัญเรื่องนี้เหมือนถึงบอกว่ามาตรฐานของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะบางคนให้ความสำคัญเสื้อผ้าหน้าผมนะคะบางคนเนี่ยไม่ได้ความสำคัญเรื่องนี้เลยนะคะแต่เขาให้ความสำคัญกับ งานกับสื่อกับวิธีการสอนกับสิ่งที่เขานำเสนอได้ไหมได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณครูคิดว่าคุณครูทำได้และทำเรื่องนั้นให้ดีให้มันโดดเด่นให้มันเป็นเราก็ทำแต่ถ้าอันไหนที่คิดว่าปรับได้นะคะบ้างนะคะอย่าให้มันขี้ริ้วขี้เหร่มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากให้ปรับนะคะอันนี้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์สื่ออะไรต่างๆนะคะอะไรที่มันสามารถนำมาปรับนะคะทำให้งานของเรามันออกมาสวยเนาะมันก็จะช่วยทำให้การเรียนการสอนของเราเนี่ย smooth นะคะและทำให้เราเนี่ยนะคะเป็นที่ไว้วางใจนะคะดูเป็นมืออาชีพใส่ใจรายละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้อยากจะฝากคุณครูทุกทุกท่านนะคะและเวลาที่คุณครูทำเพจหรือทำแอดเวลาที่คุณครูเขียนใน หน้าจอเวลาที่จะสอนเด็กนะคะเพราะฉะนั้นขอเน้นนะคะความสวยงาม ไว้ก่อนเลยนะคะ ลายมือไม่สวยพิมพ์ช่วยได้นะคะอ่าอ่าพิมพ์แล้วมันกระจัดกระจายคุณครูปรับได้นะคะเอาเป็นสีสีมาจับก็ได้นะคะเอาเป็นเรื่องๆเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะขอเน้นหน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะให้ทุกๆท่านเอาไปปรับใช้ดูนะคะเรื่องงานสวยมีท่านไหนอยากเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรอยากมาแชร์ไหมคะ คุณครูเก้ของเราเข้ามาให้คุณครูเก้แชร์หน่อยก็ได้นะคะ เอางานสวยก่อนแล้วกันคุณครูเก้ของเราก็
งานสวย <laughs> สวัสดีค่ะ
สวย ค่ะ โอเคค่ะ
อัน ก็อันนี้มีผลมีผลจริงๆ คือส่วนส่วนตัวเลยค่ะ เมื่อก่อนครูเก้สอนแต่ onsite มาก่อนเนาะแล้ว คือมันมันนอกจากเด็กเขาสบายตาสบายใจแล้วอะเราอะเราก็มั่นใจ เรามั่นใจด้วยค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าฉันสวย <laughs> อะไรเงี้ย ก็ยังเพิ่งเพิ่งจะคุยกับเพิ่งคลาสกลุ่มที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เนี่ยเราสดๆร้อนๆกับตัวเองเลย เพราะว่า คือมีช่วงหนึ่งพอดีว่าครูเก้เดินทางเยอะเนาะแล้วก็จะแบบบางทีไม่ได้พกเครื่องสำอางไป แล้วจะเห็นตัวเองในวิดีโอ ad อะเฮ้ยฉันดูป้ามากเลย คือ หลังๆมาเนี่ยก็จะถ้าครูกับครูปาจะจะเห็นอยู่ว่าครูเก้จะต้องพยายามแต่งหน้าตลอด อยู่บ้านใส่ขาสั้นนะคะใส่ขาสั้น แต่ว่าเสื้อต้องเสื้ออันท็อปต้องได้ หน้าหน้าต้องได้ต้องกรีดตาไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ยเออไว้ก่อนไว้ก่อน ใช่เพราะว่า มันมันเป็นใบเบิกทาง แล้วก็ตอนเนี้ยที่ทำเพิ่มอะเพราะว่าตอนได้ได้เทคนิคจากครู ครูข้าวฟ่างเขาใช้ไฟไลฟ์สดอะค่ะ ช่วยได้มากเลยอะ มันทำให้หน้าเราใส <chuckles> มันทำให้หน้าเราใสนอกจากเราแต่งหน้าแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นครูก็ซื้อไฟล์ไลฟ์สดแค่แค่หลักร้อยค่ะไม่แพงด้วย อืมโอเคมากๆแต่หลายอย่างพวกนี้มันนิดนิดหน่อยๆเลยค่ะมันเสริมได้เสริมได้มากๆแล้วก็ฟิลเตอร์ในใน Zoom ค่ะใช่เห็นไหมเราต้องมีใช่ไหมคะคุณเปร <chuckles> เราต้องมีใช่
ค่ะ <chuckles>
แล้วไอ้ฟิลเตอร์ในใน Zoom เองมันจะมีช่องหนึ่งที่มันติ๊กว่าให้เรา add adjust อะไรสักอย่างอะค่ะ
ใช่
อันนั้นก็ช่วยได้เยอะมากมากๆถึงมากที่สุดจริง
ค่ะ
แต่แต่ยังยังมียังมีคลาสตีห้าไม่สามารถจริงๆค่ะคือขอแค่แบบว่ารูปผมตึงๆไว้ก่อนแล้วก็บอกว่าใส่คิ้วใส่ปากฟิลเตอร์เอาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่แต่ว่าเบื้องต้นจริงๆเพราะว่าคืออาจจะไอ้ sense ตัวเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคือเราก็เป็นคนที่ถ้าเราไปดูคนอื่นแล้วเราเห็นว่าเขาไม่ไม่สวยอ่ะมันเราก็ไม่อยากมองเนาะอ๋อนั่นแหละค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าอ่ะงั้นงั้นฉันต้องงั้นฉันต้องคือ first impression อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องต้องปรับตัวเองก่อนประมาณนั้น
ใช่ อันนี้ดีมากเลย ขอบคุณมา
<chuckles>
ก ๆนะคะ
ยินดีค่ะ